สำบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี ทุกคนพี่น้อง หมัดคนขึ้นนำพี่น้องเอ้ย ฮักกะคนแล้วสอง สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าฮักกะคนแล้วเก้าไห้พี่น้อง ฮักกะคนแล้วเก้าไห้พี่น้อง เพราะว่า คนมันหยิบหยิบมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็เลย คนขึ้นนำ มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิหาคนมาซอยพ่อใหญ่พามกับท่านพ่อนำพี่น้อง แต่กี้ว่าสิบ่ได้กู้มื้อนี้ ฝนหยิบก็เลยกู้
ว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันค่าของอยู่ สวัสดีพี่น้อง อ่ะ เนาะ
ข่าวตัวเล่นตัวเล่นอยู่วะ
เบิดแล้วบ่ ใช่
ไม่เลยดิ
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ยกินน้ำสิแตกได้เนี่ย
เอาอีกแล้ว
มันค่าของว่าบ่ได้พี่น้องเอาซะก่อนซะยาก
ดูมันคิดมันสิแตกอะนะ
โอ้ย
มาได้ที่พอดีกำลังหิว ใส่องุ่นไปไม่แห้งนะจักหน่อย
น้อยมันน้อยใหญ่มันใหญ่ เอามือแข็งบ่ได้
บ่อยากแห้งเพิ่นคือกู้มันอิหยังซั่นน่ะ
มันบ่แม่นเราบ่แห้งแล้วมันแห้งมันบ่แห้งแต่ลำแต่เม็ดมันแห้งแล้ว
วะ
อืมสวยงามเลย สีกันเนาะ จำไข่ที่รอไปสิ
ความงามหั้นใด
ความงามหรือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือนอนตายว่าดิผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ว้าย
เสีย ขยันพ้นมานี่แหละทำนี่มันโอ้แล้ว
บายมันของอยู่
ท่านสีพ้นแห่งนักกว่านี้สีแล้วจะดำ
<laughs> มื้ออื่นเราก็กู้แล้วแล้วมื้ออื่น
เนาะเดี๋ยวสิบสองให้
ใช่ของของสั่งได้อยู่เลย
ได้
โอเค ขั้นขั้นบ่ได้ก็สิเช่าใส่เลยแหละ
<laughs> สั่งแนวท่าขี้แห่พี่น้องเอ้ย เอาว่าด้วยสั่งเทิงบ่ได้
โอ้แต่คือก่อนนี่พี่น้องเอ้ย
สั่งแล้วว่าได้ได้ก็
นี่แต่ว่ามืออื่นจะน้อยตอนแรกให้ไปซื้อห้างแม่บุ้ง ถ้าถ้าจนเมื่อยกลับขึ้นมารอบซองยังทันได้
<laughs> คันบ่ได้งวดนี่เด้
เข้าใส่เลยจ้ะ
อีพ่ออีพ่อเราเว้นท่ายังเราอั่นยาเขียวโหลดกำลังสิไปจกลวดไปตามคอตามข้างเราไปโหลดกินยาเขียวถ่วนถ่วนไป <laughs>
เบิด เกือบพอพันเลย มัดน้อยๆเนาะ
สิเบิดพ่อพันธุ์ตอกแหละ
อืม ตอกพันหนึ่งแล้วจังใหม่ กูที่พันโลด
เขา
พันหนึ่ง
ลบข่าวเบิดเลยต่อเข้านะ
ต่อเบิดบัวยอม
น้อยต่อพลร้อยเฮ้ย
งานขาดเนาะ
หรือไม่ช่วยกันอยู่
เออ
คือเรา
คือว่าได้ทั้งนี้มันสองหมัดร้อยกันเลย
ต่อพลร้อย
คือเพื่อนร้อยเดียวเพราะว่าหมัดเดียว หมัดเดียวทั้งนี้สองหมัดก็ร้อย นั่นแหละไม่ยากเนาะ
เป็นไอแอลจ้ะนะ
ไปเรื่อยๆกินแต่ยา
โอ้ย
หมูจักหนวดจะกินกินข้าวแล้วก็ใส่ยาแน่ ยาก็ยาผู้ใหญ่เอาให้ มาแต่ประเทศนอกเพิ่นว่า
อืม
ใส่เข้าไป
โอ้ที่เนี่ยยังเขาไปเลย
ดีเนาะ
โอ้หิวนักบ่ได้ตัว แล่นลัดบ่
โอ้เจ็บแอวกับพ่อแห้งนี่เป็นแหลนหลัดอยู่
ลัดไปลัดพะเถา
ถาม อยู่ต่ำแต่เนาะ
เออ
จับไฟไฟสูง ไฟไฟเลี้ยงไว้อยู่
ร้านเรา
ร้านเราคือที่หูดีอยู่เนาะ
อืม
อืม
<laughs>
ฮะ
เออเดี๋ยวดูหาพอเท้าอะสิ
โอ้นักขึ้นเลยหิวนักขึ้นเลย
เออเนาะพอเท้า
โอ้ โอ้
กูบ่สนใจมึงดอกแล้ว
โอ้ยเออ เดี๋ยวเพิ่นมุดน้ำผู้เดียวเพิ่นแหล้วปีหน้า
<laughs> เออจะอีกด้วยป่ะ
โอ้ แล้ว โอ้ ฮะแย่เลยเจ้ยโอ้ตาย
เดี๋ยววับ <laughs> แล้วกัน
เออ
อ่ะเอียงขางได้ยินได้บาดนี่มันลบต้องไปได้บัดนี้ เดินมาด้วยเพาะนี่ได้นะว่าเลย
แห้งบ่เลย
ตอนน้องบุ้ย
เอ๊บ
ทำท่าบ่ได้ยินอยู่บ่ยะ
แล้วว่าทำท่าบ่เดี๋ยวนี้นะ
เด้เราเรียกว่า
เฮ้ย ป้าหัน
เห็น <laughs> เห็น
เฮ้ยป้าป้าได้บ่ป้าหัน โอ้ย ห่าน โยกให้เบิ่งอีแหละ
เราบ่สนใจจะดอก <laughs> กูได้กิน
ยกให้เบิ่งเลยดิ บ่นักบ่ได้ดอกยกขึ้นแว่งดอก
บ่ใจค้นเขาพี่น้องฮอดซะละ
เพิ่นว่าจังได๋
อ้าวค้นเขาสู้ๆ เดี๋ยวสิว่าเฮาบ่ค้นเด้อพี่น้องเฮาค้นแล้วจะแม่นจักไห้แล้วเฮาเมื่อยเฮาก็เลยนั่งพัก
อืมงาน งานค่ะ
เฮาค้นแล้วม่วนน่ะพี่น้องเอ้ยเฮาเมื่อยเฮาเลยนั่งพักก็สิว่าทำไมตัวเองไม่ขนถ่ายคลิปอยู่นั่นแหละค้นแล้ว <laughs> ค้นแล้วพี่น้องค้นแล้ว ฟังเด้อพี่น้องค้นแล้ว <laughs> แล้วจังค้น เอาอยู่ออกซื่อๆพี่น้องเอ้ย
เขาในกระปู้เบิดต่อก็แม่นไปแล้วจื้อไว้อื่น
<laughs> จื้อไว้
แน่นอน
จื้อไว้มื้ออื่น
ร้อยหนึ่งสองเว้ย มันก็เบิดก่อนแล้ว
ตะกี้เฮาคนผู้เดียวเฮามีแต่ใส่รถเข็นนั่นนี่แหละเฮาจนหายนะ ค่ำสามีแล้วเจ้าเอ้ย คนกับพยาพามสองคนเนาะพี่น้อง ลูกชายอันผู้ถือคุกตอนนั้นน่ะเราอยู่กรุงเทพตอนนั้นน่ะเราไปอยู่น้ำลูกน้ำเมียแล้วตอนเราเมียน่ะค่ำสามีแล้วเพิ่นยังไปหมาดหายงัวตายอยู่ เออกระดำใจใส่แล้วเออกูต้องค้นหน้าหายงัวตายแล้วกูก็ได้ผักเลยเว้ยคือสิบ่ร้ายหรอแล้วเพราะว่าลุบๆลงไปหน้าหายใหญ่หัวเฮาหายอีตี้เจ้าบ่แล้วจะเขือ เขาจะมาหายลุยๆผู้เดียวเฮา เขาจะมาสาววันน้ำโมงตอนวันอีซุยนคนขาวจนหายว่าซั่น บ่หายเนาะได้เนาะคนอยู่สิตายเบิดมือ ทั้งหมัดทั้งคนเพิ่นไปปั่นเขาตอนน่ะมาแต่ปั่นเขามาหมัดต่อให้เจ้าอีกก็เลยสิบ่ให้ผักซะ
กูหายก็ตายบ่
เออ
กูก็หายก็ตายให้ดำกูหาย
<laughs> เขาก็ไงงูตายคือกัน
เอ้าจากที่เขากับบ่พากินไผชุดหนาเขายังจะหนาเดียว หายคือกันกูก็ได้
เขาก็หายหายนั่นแล้ว
หายก็ตายอีก
หายงูตายหาย อีแม่จังมาจ้างเขาบัดนี้จ้างเด็กน้อยหาบซอยหาบละพันกี่ตะกี้มาเด็กน้อยเขาก็แล่นตื่นๆนอกก็ใส่เบื้องละหมักเลย ไปใช้พ่อใหญ่
ยาปลาสบายดีพี่น้องยาปลี ยาเอากระปู
เบิดจ็อบมืออื่นจังต่อบัดนี้
คุณเบิดบ่เฮีย เบิด รู้แล้วเขาจะมัด
มันบ่แห้งคือสิคนมันพอ
มันแห้งแล้วลูกยังแต่เพื่องมันซื่อ
มาคนคอยพูดให้ มานั่งอยู่
อีหยังอันน่ะนะ นางเกตเขาใช่ปะ
นางแกะเข้ามันแกะ
ว่าแค่นะ
ชื่อแน่
นั่งบริเวียกมาคนนะแม่ คอยคอยเด้อคอยคอย
ในลายเติบแล้วพี่น้อง คนเขาเฮา
เอาลงไว้รถใจกูสิกองหรอก เอาไว้ เอาลงเอาลง โอ้ป้อนเขาลูกเลย
แบ่มันได้ออกอยู่บ่มื้อนี้
เพื่อนวะ
อ้าวตัวนี้มันมาแต่ไสท้องมันจังสิแตกตับ
ได้ มาจากทางหน้าเลยให้ถึงมาก่อน
อ้าวใช่ตัวแบะ มันอยู่ภายหน้าบ่แบะนะ
พูดดิ อืมมันกองจะได้ดิ
พร้อมแบบนี้
เออ มันก็บ่เบิดได้เลยเฮ็ดมันยาก
อันนั้น
กองแล้ว
มันตกกับน้ำไหลแล้วนี่
ท่าน ท่านไอ้น้องเรียกว่าบ่จบ
ใครพอตกน้ำไหลได้พอเฉิงใช้ค่าเลยค่ะ
นะไปกับพยางเนาะ
ยางในพื้น
มันไหลผืน
พึ่งกับพยางอีกเนาะ
เอาอีกเลย จะไปผายางก็ได้มาจากชีวิตมัน
มาอีมาค้นมานี่
ฝนบ่ตกดอก
คันพ้นโต๊ะกับแม่นผายางกลางใช้ค่าเลยเนาะ
เออ
กลางแล้วก็ให้หย่อนออกพุ่นเฮ็ด
มา
ไหลลง
กิน
เออเฮ็ดตรงๆ
ฝุ่นเลย
ปิด
ถือเอาอ่ะพออ่ะ
เอา
จะเอาอร่อยเลยหรือนะของมันเนี่ย
เขากินบ่
อืมอืม
อ๋อ อืม ไฟบักใหญ่เลยนะ หามมาชอบไก่นะลูก
ให้แม่คน
เออไปค้นข่าวสะพใจบ่ ไปกันหน่อยไปซื้อชิโร่ค้นซอย
นั่งเย็นๆกับเจ้าบ้าน
ย่านแต่พ้นตกพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเพิ่นเป็นมื้อวันศีลแต่เก่าพ้นมันบ่ปะวันศีล คันวิทย์มื้อแรงไปกับแรงมื้ออื่นนี่แมันโอเคแล้วนะ
โอ้โคนกองอย่างนี้เนาะ
คันอัน คันโบวิดคันโบวิดมือแรกนี่แม่น เซ็ตอยู่ในหนีโลด พี่น้องเอ้ย
มันไม่มีปัญหาเลย
เอาพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้า สบายดีทุกคน